สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ม หนึ่ง แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง หน้าที่ สิบหก เรื่องจำนวนเต็มนะครับ ข้อที่หนึ่งใหญ่กำหนดจำนวนต่อไปนี้ ก็จะให้ตอบคำถามดูจำนวนที่โจทย์ให้มาแล้วตอบคำถามว่าจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนใดเป็นจำนวนเต็มลบ และจำนวนใดเป็นจำนวนเต็ม ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทบทวนความรู้เรื่องจำนวนเต็มกันก่อน จำนวนเต็มนะครับจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มดังต่อไปนี้ จำนวนเต็มมีสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือครับกลุ่มที่หนึ่งคือจำนวนเต็มบวกเต็มบวก จำนวนเต็มลบ แล้วก็สุดท้ายคือศูนย์ จำนวนเต็มบวกมีอะไรบ้าง จำนวนเต็มบวกก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆครับ อันนี้จะเป็นจำนวนเต็มบวก ส่วนจำนวนเต็มลบก็จะเริ่มที่ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ไปเรื่อยๆ ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือศูนย์ก็ตรงตัวเลย ศูนย์ก็คือศูนย์ ดังนั้นสามกลุ่มนี้คือจำนวนเต็ม ทบทวนอีกครั้งหนึ่งจำนวนเต็มคือมีจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และก็ศูนย์ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ ตัวเลขแรกคือลบหนึ่ง ลบหนึ่งตอบได้เลย ลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบ เต็มลบ ศูนย์อ่ะ ศูนย์ก็คืออยู่ในกลุ่มของศูนย์ หนึ่งร้อยส่วนสอง อันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นเศษส่วน บางคนจะดูเลยว่าเอาเศษส่วนไม่ใช่จำนวนเต็มแน่นอน แต่ดูดีๆ อ่า หนึ่งร้อยส่วนสอง มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ดังนั้น ห้าสิบ เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ อันนี้ขอเพิ่มเติมเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นสองนิดนึง วิธีการ อ่า ถ้าอยากให้ง่าย ให้ใช้วิธีจำนะต่อไปนี้คือ อย่าไปจำว่า หนึ่งร้อย ส่วนด้วยสอง ให้จำว่ามีอยู่หนึ่งร้อย แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ จะเป็นผลลัพธ์ของร้อยส่วนด้วยสอง ร้อยครึ่งหนึ่งคือห้าสิบ จะตอบได้เร็วกว่า ห้าสิบ ส่วนสอง เราก็จำเป็น ห้าสิบ แบ่งครึ่ง ห้าสิบ แบ่งครึ่งได้ ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆ ต่อมา เจ็ด แน่นอน เป็นจำนวนเต็มบวก สามจุดศูนย์ อันนี้เหมือนกัน หลอกมาเป็นเขียนในรูปของทศนิยม เราต้องดูดีๆว่า สามจุดศูนย์ ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นั่นเอง มีค่าเท่ากับ สาม ดังนั้น สาม เป็นจำนวนเต็มบวก ลบสาม อันนี้ตรงตัวแล้ว เป็นจำนวนเต็มลบ เจ็ดจุดหก ครับ อ่า อันนี้ เจ็ดจุดหก อยู่ระหว่าง เจ็ด กับ แปด นะ ดังนั้นทศนิยมแบบนี้ อาจจะเห็นได้ว่าไม่ใช่จำนวนเต็ม ดังนั้นเราตัดทิ้งเลย เจ็ดจุดหก ไม่ใช่จำนวนเต็ม ห้าสิบเอ็ด เป็นจำนวนเต็มบวก ลบสิบสาม ตอบได้เลยเป็นจำนวนเต็มลบ นะครับ อ่ะ อันนี้เศษส่วนเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าเศษส่วนอันนี้ไม่สามารถตัดทอนให้เป็นจำนวนเต็มได้ ดังนั้น หนึ่งส่วนหก ไม่ใช่จำนวนเต็ม ตัดทิ้งเลย หกส่วนหก หกส่วนหก มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ดังนั้น หนึ่ง เป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มบวก เก้าสิบเก้า เป็นจำนวนเต็มบวก สี่จุดห้า อันนี้ตัดทิ้งเลย ทศนิยม ไม่ใช่จำนวนเต็ม ยี่สิบสองจุดสาม อันนี้ก็ไม่ใช่จำนวนเต็ม สี่ เป็นจำนวนเต็มบวก หนึ่งจุดสอง ไม่ใช่จำนวนเต็ม ลบยี่สิบสี่ เป็นจำนวนเต็มลบ หนึ่งส่วนเก้า นี้เศษส่วนทำเป็นจำนวนเต็มไม่ได้ ดังนั้นตัดทิ้ง หนึ่งเศษสองส่วนยี่สิบห้า อ่ะ โทษทีครับ หนึ่งเศษสองส่วนห้า อันนี้เป็น อ่า เขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละ ดังนั้นผลลัพธ์ของมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะ หนึ่งกว่าๆ ดังนั้นไม่ใช่จำนวนเต็มแน่นอน หก ส่วนเจ็ดก็ไม่ใช่จำนวนเต็ม สองจุดห้า ไม่ใช่จำนวนเต็ม สิบจุดศูนย์ อันนี้ผ่านมาแล้วเหมือน สามจุดศูนย์ เลย ดังนั้น สิบจุดศูนย์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สิบ สิบ เป็นจำนวนเต็มบวก ศูนย์ ส่วนด้วยห้า นะครับ อันนี้มีผลลัพธ์เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ ส่วนด้วยห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์ แต่เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ ห้า ส่วนด้วยศูนย์ นะ อันนี้จะตอบว่า หา ค่า ไม่ได้ เพิ่มเติม นะครับใคร มองไม่ออกพอไป เจอในห้องสอบแล้วมึนๆให้เราตั้งเป็นการหารเลยศูนย์ส่วนห้า ลองตั้งหารดูสิ เราก็มาดูเลยห้า คูณอะไรแล้วได้ศูนย์อยากได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ก็ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ดังนั้น ตรงนี้คือคำตอบ ของ เศษส่วนนี้ดังนั้นมีค่าเท่ากับศูนย์แต่ในทางกลับกัน ห้าส่วนด้วยศูนย์เราลองตั้งหารดู มีอะไรคูณศูนย์เราได้ห้าไหม เราก็ดูเลยตามกฎของมันศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์อยู่แล้วดังนั้นอันนี้ไม่มีแสดงว่า หา ค่า ไม่ได้ ต่อมาตัวสุดท้าย สามสิบหกส่วนด้วยสี่ มีผลลัพธ์เท่าไหร่เท่ากับเก้า ครับ สี่หนึ่งสี่ สี่เก้า สามสิบหกดังนั้นสามสิบหกสี่มีค่าเท่ากับเก้า เก้าเป็นจำนวนเต็มบวก เมื่อเรา รู้แบบนี้แล้วก็จะนำตัวเลข มาเขียนตาม แต่ละข้อให้ถูกต้อง อย่างเช่นข้อแรกจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มบวกเราก็ดูเลยอันไหนเป็นจำนวนเต็มบวกบ้างเราก็นำมาเขียน อ่ะตัวเลขแรกคือหนึ่งร้อย ส่วนสอง ตัดทิ้งเจ็ด สามจุดศูนย์ ห้าสิบเอ็ด หกส่วนหก เก้าสิบเก้า สี่ สิบจุดศูนย์ และก็เก้า อ่ะสามสิบหกส่วนสี่โทษทีครับ ต่อมาจำนวนเต็มลบบ้าง ลบหนึ่ง ลบสาม ลบสิบสาม ลบยี่สิบสี่ จากนั้น จำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็ม นะครับ เราก็จะเอา ของข้อที่หนึ่ง นะครับมาตอบ ข้อที่ สองมาตอบ แล้วก็เพิ่ม ศูนย์ กับ ศูนย์ส่วนห้าเข้าไป ก็จะได้เป็นคำตอบของข้อที่สาม นะครับ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง แล้วก็ศูนย์ และ ศูนย์ส่วนห้า อันนี้ก็ เป็นการจำแนกว่า ตัวเลขใดเป็นจำนวน เต็ม เต็มบวก เต็มลบ และก็ศูนย์ นะครับ ก็ลองไปฝึกทบทวนทำดูให้ ชำนาญเพิ่มมากขึ้นนะครับ